ปิดโหมดความเจ็บปวดไว้แล้วนี่คะ ตอนที่สอง เกร็ก ตุบตุบ ตายแล้ว โธ่ ขอบคุณที่ใช้บริการสมาคมการค้าของเรานะครับ เราจะบริการให้ทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าอยากให้ชำแหละดวงตาหรือปลูกถ่ายละก็ หะ ฮ่า ไม่จำเป็นหรอก คงต้องขอตัวก่อน อ๊ะ ไม่เป็น เอ่อ เอ่อ อืม เอ่อ คือว่า เธอจะไปกับฉันไหม เซเลน่า นักเวท ผู้นำหอคอยเวท เธอคือนักเวทที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคนี้ และเป็นผู้นำหอคอยเวท เซเลน่าที่ใจดีมีเมตตา บ้างก็ยึดมั่นในตัวเองเป็นเล็กน้อย จะกลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของคุณ หนึ่ง แล้วแต่คุณเลย สอง คุณชื่ออะไรเหรอคะ สาม ถ้าฉันบอกว่าไม่ล่ะคะ ยังไงฉันก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอยู่แล้วนี่ คราวนี้ลองเปลี่ยนดูหน่อยดีไหมนะ สาม ถ้าฉันบอกว่าไม่ล่ะคะ ยังไงฉันก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอยู่แล้วนี่ ผุบ ระดับความประทับใจของเซเลน่าบวกห้า ฉันเข้าใจที่เธอกังวลนะ แต่ฉันไม่ได้พาเธอมาเพราะอยากได้ดวงตาของเธอหรอก ทำไมถึงเพิ่มขึ้นมาล่ะ แถมยังเพิ่มตั้งห้าคะแนนในคราวเดียวด้วย ฉันน่ะ เป็นชนกลุ่มเดียวกับเธอ ในตรารูปกางเขนคือสัญลักษณ์พิเศษของผู้สืบทอดสายเลือดแห่งนีออนเท่านั้น ในการเล่นครั้งที่เก้าสิบเก้าที่ผ่านมาเซเลน่ามักจะแสดงสัญลักษณ์ให้ฉันเห็นในครึ่งหลังของเนื้อเรื่องตลอด แต่คราวนี้กลับเปิดเผยเลยงั้นเหรอ เมื่อสิบปีก่อนหลังจากได้รู้ข่าวการสังหารหมู่ของชนกลุ่ม ฉันก็เสียใจมาตลอด ทั้งที่เวลานั้นฉันรู้ว่ามีพวกที่กำลังเพ่งเล็งชนกลุ่มของเราอยู่ แต่ฉันกลับไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เธอคือคนเดียวบนโลกใบนี้ที่ฉันเหลืออยู่ ฉะนั้นฉันจะไม่มีทางทำร้ายเธอแน่นอน ฉันจะตามคุณไปค่ะ ขอบคุณที่เชื่อใจนะ ฉันชื่อเซเรน่า จากนี้ไปก็ฝากตัวด้วยนะ อนาตาเซีย อนาตาเซีย อาชา บันทึกชื่อเล่นสำเร็จ ขอโทษนะคะ ทำไมถึงตั้งชื่อเล่นให้ฉันตามอำเภอใจกันละเนี่ย หอคอยเวท ฉันจะแนะนำให้รู้จัก ที่นี่คือสถานที่ที่ฉันอาศัยอยู่ ถึงจะเป็นภาพที่สวยงามแค่ไหน แต่พอเห็นเข้าทุกวันก็เป็นปกติไปแล้วล่ะ ไม่ชอบงั้นเหรอ เปล่าค่ะ ไม่ว่าที่ไหนก็ดีกว่าที่ที่ฉันเคยอยู่ทั้งนั้นแหละค่ะ อย่างนั้นสินะ ไม่ว่ายังไง ฉันก็ว่ามันแปลกๆ ที่ความประทับใจเริ่มต้นของเซเลน่าในรอบที่หนึ่งร้อยปาเข้าไปห้าสิบแล้ว สูงกว่ารอบก่อนหน้านั้นตั้งยี่สิบคะแนน ฉันเลยไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ เพราะความสนุกในการพิชิตลดลง ท่านเซเลน่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหรอครับ อเดล เลขา ผู้ติดตามของเซเลน่า อเดลคือผู้ติดตามที่จงรักภักดีของเซเลน่า หากคุณช่วยทำให้เซเลน่าหลุดพ้นจากความโดดเดี่ยวเขาจะแสดงความประทับใจเป็นอย่างมาก อเดล นี่คือเด็กที่ฉันพามาด้วย ฝากนายเตรียมห้องพักกับอาหารที่กินได้ตอนนี้ให้อนาตาเซียทีนะ ถึงจะพิชิตอเดลได้ด้วย แต่นั่นไม่ใช่ตัวเลือกที่น่าสนใจหรอก เพราะต่อให้เชื่อมสัมพันธ์กับฉัน เขาก็จะยกให้เซเลน่าเป็นที่หนึ่งอยู่ดี ครับ ผมจะจัดการให้ ตามผมมาสิครับ หนึ่ง ตามไปแต่โดยดี สอง ลังเล คราวนี้ลองเลือกตัวใหม่ๆดีไหมนะ หืม เป็นอะไรไป อ๊ะ ลังเล ติ๊ด ระดับความประทับใจของเซเลน่าบวกสอง ขอโทษที ฉันคิดน้อยไปหน่อย ทั้งที่ไม่ควรฝากเธอไว้กับคนอื่นโดยพลการแท้ๆ อเดล ฉันฝากเตรียมแค่อาหารก่อนแล้วกันนะ ครับ เข้าใจแล้ว ไม่แน่ใจว่าอาหารจะถูกปากเธอหรือเปล่านะ ขอบคุณนะคะ ระดับความประทับใจสูงตั้งแต่เริ่มต้น เลยทำอะไรแบบนี้ให้ด้วยสินะ ห้าสิบเจ็ด ง่ำง่ำ เอ๋ อนาตาเซีย